ชมรมคลังปัญญา ผู้สูงอายุนครสวรรค์ และวุฒิอาสา ธนาคารสมอง นครสวรรค์ ขอเชิญร่วมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพวันที่ 11 กันยายน 2565 ระยะทาง 6.4 กิโลเมตร ณ อุทยานสวรรค์ โดยจะนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ เปิดสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2565 ประเภททั่วไป ค่าสมัคร 300 บาท จะได้รับเสื้อและเหรียญ ส่วน VIP ค่าสมัคร 1,000 บาท จะได้รับเสื้อ เหรียญ และกิตติบัตรสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมสนับสนุนตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป จะได้รับเสื้อ เหรียญ ประกาศเกียรติคุณ และโล่รางวัล สมัครได้ที่กรรมการชมรมคลังปัญญา ผู้สูงอายุนครสวรรค์ทุกท่าน หรือที่อาจารย์จันเพ็ญภาคเพียร โทร 091 837 3278 อาจารย์วรรณะคนซื่อ โทร 091 025 8395 และอาจารย์ณัฐวุฒิยอดบวก โทร 098 796 3267